ไล่แซงกันแล้วครับ อ้าวแซงแล้วครับ เข้าโค้งในแซงเฉยครับ ตามติดมาด้วยพี่กุลแก้วครับ เจ้าพ่อปากบ่อครับฉายา สวัสดีครับท่านผู้ติดตาม รายการของหจก.TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพาท่านผู้ชมมายังบริเวณก่อสร้างสนามบินนานาชาติ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมขบวนรถสิบล้อนะครับที่ วิ่งต่อแถวกันนะครับ เพื่อนำดินไป ปรับพื้นที่ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมีรถกว่าสามสิบคันนะครับวันนี้นะครับ วิ่งอยู่นี่นะครับ เราคอยชมกันนะครับ นะครับ ใช้รถขุดอยู่เพียง ในจุดนี้ ห้าคัน นะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะปล่อยออกมาได้ทีละห้าคันห้าคันตามหลังกันมานะครับแล้วก็ ต่อต่อ ต่อห้าคันเหมือนกันนะครับเพราะว่ารถขุดมีอยู่ห้าคัน นะครับ จะออกมาพร้อมๆกันไล่หลังกันมาทีละห้าคันนะครับ อันนี้คือหัวทางวิ่งสุดท้ายหัวทางวิ่งทางลงทางขึ้นนะครับ ช่วงสุดท้ายของ สนามบินนานาชาติอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ มาชมกันครับ มาแล้วครับสุดหล่อนะครับ แต่งรถหล่อแต่งสวยแต่งหล่อมากนะครับ นะครับบริเวณที่ขุดอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับหลังจากทิ้งดินเสร็จก็กลับอย่างเงี้ยครับ นะครับ มาชมจะ ขบวนรถจะไล่หลังกันมานะครับปล่อยมาทีละห้าคัน นะครับจะตักใส่เต็มพร้อมๆกัน ทีละห้าคันรถสิบล้อนะครับ มา ไล่แซงกันแล้วครับ อ้าวแซงแล้วครับ แซงไป นะครับรอดูว่าจังหวะช่วงทิ้งดินจะแซงได้ไหมนะครับ ไปแล้วครับเข้าโค้งในแซงเฉยครับ ไปแล้วแซงแล้วครับนู่นไปเลยสุดลอยแห่งประจำทีมงาน TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับแซงรถร่วม นะครับ ตามติดมาด้วยพี่กุลแก้วครับ เจ้าพ่อปากบ่อครับฉายา ครับเมื่อทิ้งดินเสร็จก็กลับมานะครับ ใส่ดินวันหนึ่งหลายเที่ยววันนี้สอบถามแล้วตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงได้ยี่สิบกว่าเที่ยวทับต่อหนึ่งคัน นะครับ แซง สุดหล่อเริ่มแซงอีกแล้วครับพอจะเข้ามันอยู่ที่ความเฉลียวฉลาดของคนขับนะครับ เพราะรถตักมีอยู่ห้าคันคันไหนว่างก็เข้าได้เลย นะครับแล้วคันไหนเกือบจะว่างคนขับย่อมจะรู้ดี นะครับ มาแล้วครับ ตามมาด้วยฟูโซ่เหมือนกันครับตามมาด้วยฟูโซ่สิบเจ็ดนะครับ ขบวนเป็นขบวนเลยครับ อันนี้รถเสียแหลมเองครับ คันนี้สุดหล่อประจำทีมงานรถทีมงานของเทียนชัยเองครับคันนี้นะครับแซงเมื่อกี้ครับ นะครับที่ทิ้งดิน ทิ้งดินเสร็จก็จะมาครับ ที่ทิ้งดินก็จะมีคุณปู่อยู่คันเดียวแหละครับดันปรับพื้นที่นะครับปรับให้ได้ ความสวยความงามความเรียบเสมอนะครับใช้คุณปู่คันเดียวเจ้าดี หกดีนะครับของ Caterpillar นะครับวันนี้สู้กับสิบล้อกว่าสามสิบคัน นะครับ ส่วนเจ้า จี ดี หกห้าห้าจอดอยู่นี่ก็เพื่อที่จะเก็บไว้ปรับทางวิ่งนะครับให้กับรถสิบล้อเพื่ออำนวยความสะดวก แก่รถสิบล้อเพื่อประหยัดน้ำมันแล้วก็ ทำช่วงล่างนะครับ ไปแล้วครับ ตาทิ้งนะครับ คนเก่ง แห่งเทียนชัยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ